เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนายกรัฐมนตรีเดือดคนวิจารณ์ปมแยกคนรวยคนจนกรณีขึ้นทางด่วนฉะตีความอย่างนั้นได้อย่างไรชี้แค่เปรียบเทียบการเข้าถึงโอกาส เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีพลเอกประวิตรไม่ตอบพรรคพลังประชารัฐดันณรงค์ศักดิ์ผู้ว่าหมูป่าลงชิงผู้ว่ากทม เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีสุชาติแทงกั๊กส่งผู้ว่าหมูป่าลงผู้ว่ากทมในนามพลังประชารัฐบอกอะไรก็ไม่แน่นอนยกพลตำรวจเอกจักรทิพย์เป็นตัวอย่างไม่หวั่นคณะก้าวหน้าเตรียมชิงพื้นที่เมืองพัทยาขณะเมินพรรคเล็กไม่พอใจสูตรคำนวณสส ล่าสุด เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีหัวหน้าอุทยานดอยอินทนนท์ระบุหยุดยาวนักท่องเที่ยวล้นคาดสามวัน หนึ่งหมื่นห้าพัน รายชี้เหมยขาบยังมีให้เห็นขณะเข้มมาตรการโควิดทุกขั้นตอน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup